สองสามสี่
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นคาบสุดท้ายที่เราเจอกันครับครูจะมาสรุปอ่า ว่ามาตราตัวสะกด ดูสิเรามาทำไมเหมือนกันมาตราตัวสะกด ของไทยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวันบ้าง ใครตอบได้ช่วยดูหน่อยอ่าหนึ่งร้อยครับ
ใช้ในการเรียนภาษาไทย
อ่าใช้ในการเรียนภาษาไทย โอ้นะเป็นประโยชน์ เพราะว่าในภาษาไทยเนี่ย ทุกคำจะต้องมีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดจะ ไม่นับว่าเป็นมาตราสะกดก็ง่ายๆก็คือ ภาษาไทยทุกคำจะต้องมีตัวสะกดเป็นตัวสุดท้ายทำให้เราสะดวกในการออกเสียงนะครับเอาข้อที่สองครับอ่าใช่ไหมครับ
ใช้ในการใช้ในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันครับ
อ่าใช้ในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ใช้ในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ใช้ในการติดต่อสื่อสารก็เหมือนใช้ในการเรียนได้เห็นไหม คือติดต่อสื่อสารเช่นเหมือนคุณแม่โทรมาบางทีเราสื่อสารไม่ชัด เราบอกว่าจะซื้อกาวเห็นไหมครูยกอย่างภาพนี้ แม่ขาไปซื้อกาวแต่ถ้าแม่ฟังผิดไปซื้อกามไปซื้อกายเห็นไหมความหมายจะ ผิดเป็นคนละอย่างนี่คือประโยชน์ของมาตราตัวสะกดอ่าเด็กชายวิทย์เหรอครับ
ใช้ในการศึกษาต่อในระดับสูงที่สูงขึ้น
อ่าเก่งมากครับนี่คือประโยชน์ต่อยอดก็คือใช้ในการ ใช้ในการอะไรนะสำคัญ ใช้ในการ ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อ่า อ่านี่เห็นไหมใช้ในการศึกษาต่อก็เป็นพื้นฐานของการเรียนภาษาไทยหรือแม้แต่ติดต่อสื่อสารก็ใช้ในการศึกษาต่อเพราะภาษาไทยเรียนกันในที่สุดนอกจากนี้นะมาตราตัวสะกดเนี่ยก็มีความหมายอีกเห็นไหมเหมือนที่เราเรียนมันก็ไม่จำเป็นว่าภาษาไทยจะต้องเรียนแต่มาตราตัวสะกดเพราะมาตราตัวสะกดเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาไทยเท่านั้น แต่มาดูตัวสะกดของเราจะมีประโยชน์เช่นช่วยในการออกเสียง ช่วยในการอ่านออกเสียงของเด็ก บางคนเนี่ยพูดไม่ชัดตั้งแต่เด็กก็ให้หัดออกเสียงจะได้พูดให้ชัดเจนขึ้นเช่นบางคนอ่านว่าเขียนคำว่าพ่อเห็นไหมบางคนอ่านว่าพ่อเห็นไหมอ๋อพ่อก็คือคนละความหมายแต่ว่าอยู่ในตามแม่ ไม่กอการใช่ถูกต้องครับก็คือช่วยในการออกเสียงที่ชัดเจนขึ้นเห็นไหมมีตัวนำตัวแปรตัวตามนะครับ โอเคครับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ